เตารีดหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค ก็จะมี ทักษะในการดูได้ก็คือหนึ่งผิวพรรณผิวเป็นระฆังเก่า แล้วเส้นแตกต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะนี่ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองระฆังเก่าไม่ใช่ทองเหลืองทั่วไปถ้าเราเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองปั๊ม ไม่ใช่ทองระฆังก็เหมือนระฆังระฆังวัดเก่าๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพอซูมดูนะฮะระฆังวัดเก่าๆเป็นอย่างไร อ่ะดูนะฮะนี่ ดูนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยของเลียนแบบเนี่ย ก็มีค่อนข้างเยอะ ที่จะทำไม่เหมือนก็คือ เส้นแตกต่างๆเนี่ยฮะดูยันนะฮะนี่ดูอักขระนะฮะนี่ ระฆังหล่อเนี่ยดูความคมชัดของอักขระนะฮะ ด้านสังกติเนี่ยเขาเรียกหลังยันสิบเส้นแตกเป็นปากฉลาม อักขระยันตัวอุณาโลมเนี่ย ชัดเจน นะฮะแล้วก็รัศมีเนี่ยถ้าเพื่อนๆสองกล้องเนี่ย ของแท้เป็นเหมือนกันทุกอันนะสมมติอย่างเงี้ยวางบนหิ้ง พระบางองค์วางบนหิ้งจะมีคราบแป้งกระแจะ ก็เหมือนกับแป้งดินสอพองเนี่ย พอพระสร้างปีหนึ่งหกบางองค์อยู่ใน วางบนหิ้งก็จะมีการสงน้ำทุกปีที่ผมเจอเนี่ยปล่อยคราบเดิมๆ แต่ถ้าพระไม่ได้ใช้จะเป็นผิวแบบนี้นี่คือพระไม่ได้ใช้ผิวออกน้ำทองดูอักขระยันนะทุกตัวนะเส้นแตกได้คมมากนะผมซูมให้ดู ลูกตาลึกๆองค์สวยๆเส้นหน้าผากจะชัดๆเลย พระรุ่นนี้เล่นหากันอยู่ระหว่าง เจ็ดหมื่น ถึงแสนสำหรับพระองค์ที่สวยแต่ถ้าไม่สวยปั๊มแล้วพื้นแตกๆคือระฆังเก่าหล่อเนี่ยปั๊มแตกเนี่ยจะเหลือ สี่หมื่น ห้าหมื่น จะหายไปเลยครึ่งหนึ่งราคาหายไปเยอะเลยนะ